ชาชาติเนี่ย จะเป็นพรรค สรุปก็เป็นพรรคที่ดีนะ คำว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่ดีเนี่ยอย่างน้อยเราจะต้องทำดีสามอย่างนะ ดีอย่างที่หนึ่งเนี่ย เราจะให้ประชาชนดี นะ เราจะให้ประชาชนดีคือจะให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็ เรามีความฝันว่าจะให้ประชาชนเป็นคนมือบน ไม่ใช่คนมือล่าง นะ เราฝันว่า จะให้ประชาชนมีความเสมอภาค ไม่ว่าจะเป็นเสมอภาคในด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นความเสมอภาคในด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นความเสมอภาค ในด้าน ความยากจนก็จะต้องไม่ยากจนนี่พรรคฝันไว้แล้วว่าไม่ว่าจะต้องทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีคุณภาพชีวิตที่ดี ดีอย่างที่หนึ่ง ดีอย่างที่สองเนี่ยเราหนีไม่พ้น เราจะทำให้กฎหมาย รัฐธรรมนูญหรือกฎเกณฑ์ที่อยู่กับพี่น้องเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์ที่ดี กฎเกณฑ์ที่ดีดีที่สุดก็คือรัฐธรรมนูญจะต้องไม่ฝ่าฝืนอัลกุรอาน กฎหมายทุกชนิดข้อบัญญัติข้อบังคับต่างๆจะต้องไม่ขัดแย้งกับอัลกุรอาน คือถ้าไม่ขัดอัลกุรอานก็จะไม่ขัดกับพระไตรปิฎกไม่ขัดกับใครทั้งนั้นนะ คืออันนี้เป็นเรื่องที่ เราจะต้องทำกฎหมาย กฎหมายที่ดีก็คือกฎหมายที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตสอดคล้องกับความต้องการสอดคล้องกับบริบทของพวกเรา กฎหมายที่ดีของพี่น้อง ทั้งพุทธมุสลิมนะฮะ คือ ทั้งพุทธมุสลิมเนี่ย ให้ความสำคัญมนุษย์นิยม ก็คือมนุษย์เป็นสิ่งที่มีคุณค่า มีความสำคัญ มีความศักดิ์ศรีและมนุษย์ทุกคนต้องมีเกียรติเสมอกัน มนุษย์จะต้องมีสันติสุข คำว่าสันติสุขของมนุษย์กฎหมายที่อะไรที่เป็นทำลายสันติสุขมนุษย์เนี่ย กฎหมายอย่างนั้นเป็นกฎหมาย ที่ขัดต่อ หลักการทางศาสนาหลักการสิทธิมนุษยชน เช่นกฎหมายง่ายๆก็คือสันติสุขของพี่น้อง จะอยู่ตรงข้ามกับยาเสพติดนะ ที่ไหนมียาเสพติด สังคมนั้นจะไม่มีสันติสุข สังคมไหนมีสันติสุขจะต้องขจัดยาเสพติดให้พ้นไป ดังนั้นพรรคการเมืองใด หรือบุคคลใด ที่บังอาจคิดกฎหมายมาทำลายความเป็นมนุษย์ พรรคประชาชาติ หรือทุกคนในที่นี้ เราควรจะยืนหยัดที่ไม่ยอม ดังนั้นการออกกฎหมายทุกชนิด กฎหมายที่ถ้าไปเรื่องการศึกษาให้มีดอกเบี้ยเงี้ย มันการคือการศึกษาเป็นหน้าที่ของท่านผู้นำศาสนาเป็นหน้าที่ของคนทุกคนจะต้องส่งเสริมแล้วพอให้การศึกษามีดอกเบี้ยอย่างเงี้ย แค่แค่คิดก็ผิดแล้วนะ ยกตัวอย่างนะ อันนี้สองสองอย่างแล้ว อีกอันพรรคประชาชาตินอกจากประชาชนดี มีกฎหมายดีแล้ว จะต้องมีผู้นำที่ดี นะ หรือจะต้องมีคนเป็น ผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางการบริหาร การปกครองหรือทางนิติบัญญัติ จะต้องเป็นผู้นำที่ดี ผู้นำที่ดีง่ายๆ เมื่อคนชั่วที่แข็งแกร่ง ถ้าผู้นำที่ดีเนี่ย จะสามารถ ไม่ตกอยู่อำนาจของความชั่ว หรือความแข็งแกร่งคือต้องมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจและร่างกาย การ เป็นพรรคการเมือง สิ่งที่ฝันก็คือ จะต้องไปบริหารประเทศ เพื่อจะทำ สามสี่สิ่งที่ผมพูดง่ายๆเนี่ยมันอาจจะมีอะไรดีกว่านี้เยอะสามสี่สิ่งนี้ก็คือจะทำให้ดี ถ้าเราบริหารประเทศทำให้ประชาชนดีเนี่ย พอแล้ว ถ้าเรามีกฎหมายที่ไม่ขัดกับวิถีชีวิตไม่ขัดกับการปฏิบัติทางศาสนาไม่ขัดกับการปฏิบัติทางอาชีพไม่ขัดกับความ ความเชื่อของประชาชนเนี่ย ก็ดี ถ้าเรามีผู้นำ ที่ แข็งแกร่งทางด้านจิตใจ และร่างกาย ที่เป็นผู้นำที่ต้องเสมอภาคกับประชาชนเป็นผู้นำที่ต้องให้เกียรติประชาชนเป็นผู้นำที่ ไม่ยอมรับซึ่งความชั่วร้ายที่ไปทำร้ายประชาชนเนี่ยผมผมถือว่า อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ดีก็คือสามสิ่งเนี้ยอย่างน้อยเป็นสิ่งที่พรรคประชาชาติต้องการให้เกิดขึ้น แล้ววันนี้ที่มาพบกับพี่น้องนาทวีจะมีตัวแทนหลายๆคนเนี่ย เราเชื่อมั่นว่า พี่น้องทั้ง นาทวีทั้งสะบ้าย้อย ได้ผ่านกระบวนการสุลอเบื้องต้นนะ ว่าจะเอาอาจารย์เบนหรืออาจารย์อับดุลเลาะห์มานที่แนะนำไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะ มาเป็นตัวแทน ในนามพรรคประชาชาติ แล้วผมอยากให้ทุกคนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจยังไงให้ดูประวัติ ของผู้สมัครพรรคประชาชาติ กับดูประวัติของคน ที่เป็นอยู่แล้ว มาเปรียบเทียบกันประวัติมันอาจจะ อาจารย์เบนอาจจะไม่เคยบริหารหรือจะไม่เคยเป็นสส อาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่ท่านก็ควรจะดู คนที่เป็นนักการเมืองอยู่เนี่ย เขาทำอะไรให้ประเทศไหม หรือเขาทำให้ส่วนตัวไหม หรือ เขาทำอะไรที่เป็นเรื่องทำให้พี่น้องในพื้นที่ ตระหนกตกใจไหมหรือเขาทำให้กัญชาไม่เป็นยาเสพติดไหมหรืออะไรนะแต่อันนี้คือสิ่งสิ่งที่อยาก จะกราบเรียนนะครับ วันนี้พรรค ได้นำเสนอ อาจารย์เบน ขึ้นมา ผม ก่อนที่ผมจะย้าย จากเลขาสปต โดยตอนแรกเราไม่รู้จะมีการปฏิวัติ อับดุลเลาะห์อับรูใช่ไหมใช่ไหมเป็นอาจารย์ที่มหาลัยมอปัตตานีนะ อาจารย์อับดุลเลาะห์เนี่ยแกจบมาจากอินเดีย แกก็สนใจทั้งอัลกุรอานก็แบบนั่นมากเลยสนใจพระไตรปิฎกผมก็มีคัมภีร์วิสุทธิมรรคที่เป็นคือของของคัมภีร์ของศาสนาพุทธที่มีการ ฉบับแรกๆของศาสนาพุทธ อาจารย์อับดุลเลาะห์ก็มาหาผมเนี่ยจะบอกว่าท่านเลขาท่านรู้ไหมว่า มุสลิมเนี่ย คือจะไม่ให้แมลงป่องต่อยซ้ำสอง ผมก็ยังไม่ทราบว่าไอ้แมลงป่องต่อยซ้ำสองคือคืออะไรนะ แต่ถ้าท่านก็บอกว่า คือจะไม่มีความผิดพลาดขึ้นมาอีกนะคือสรุปว่าอะไรที่อดีตเป็นบทเรียน ปัจจุบันและอนาคตคือความรับผิดชอบ อันนี้คืออาจารย์อับดุลเลาะห์แต่ ท่านได้เสียชีวิตไปแล้วนะฮะที่ท่านป่วย ที่เป็นตอนสุดท้ายเป็นรองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดปัตตานีนี่คือตัวอย่าง เช่นกัน พี่น้องอาจจะเลือกนักการเมือง ถ้าท่านเลือกคนเดิม มันก็เหมือนสี่ปีมันก็เหมือนแปดปี แต่ วันนี้ อาจารย์เบนนะหรืออาจารย์อับดุลละมานเนี่ย จะเป็นคนใหม่ ที่จะสามารถที่อยากจะมาแก้ความเหลื่อมล้ำ มาแก้ความไม่เป็นธรรม มาแก้สิ่งที่พี่น้องเราได้รับผลกระทบ มีการพูดเสมอเลยว่าการเรียนฟรีสมมติพรรคประชาชาติเราจะมีนโยบายต้องเรียนฟรีเป็นการเรียนที่ดีมีคุณภาพและมีความเป็นธรรม แล้วก็สร้างมนุษย์ให้มีคุณค่า การเรียนฟรีเนี่ยไม่ทำให้คนตายนะ ไม่ทำให้คนตาย แต่ความเหลื่อมล้ำ ความยากจนความอดอยากเนี่ย เป็นคนทำให้คนตาย ดังนั้น พรรคเนี่ย จะทำอะไรก็ได้ที่จะทำให้ รุ่นลูกต่อไปหรือรุ่นคนรุ่นหลังต้องดีกว่าคนรุ่นเดิมอันนี้คือหน้าที่ของพรรค ก็ วันนี้ก็ได้มาพบกับพี่น้องนะ คืออยากจะเรียนว่าพรรคประชาชาติ นะเป็นพรรคของพวกเราทุกคนนะคืออยากให้อย่ามองว่าเป็นพรรคของอาจารย์วันนอร์อย่ามองว่าเป็นพรรคของคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือจะเป็นของผมไม่ใช่เลย อาจารย์วันนอร์เนี่ย ท่านก็พอเพียงแล้ว ผมเอง ไม่ได้ฝันว่าการทำเพื่อหวังผลตอบแทน คือคนเห็นแก่ตัว นะ แต่การทำไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย มันคือจิตใจของผู้นำของพรรคขณะนี้ ผมเคย อยู่ครั้งหนึ่งโทษนะครับไปเยี่ยม ผู้ที่ ไปฮัจญ์ตอนนั้นสปต.มีโครงการที่ให้พี่น้องไปฮัจญ์ ก่อนเครื่องบิน จะลง ที่ซาอุ ท่านอาจารย์ลุตฟี่ที่ไปด้วยแล้วมีหลายคน ท่านก็บอกกับผมผมยังจำได้เลยแล้วก็มีผู้นำศาสนาหลายคนเนี่ย เนี่ยบางทีแกนึกไม่ได้ว่าการทำไม่ได้หวังผลตอบแทนท่านเลขา มันตอบแทนเยอะมาก พอท่านลงเครื่องคือคณะของเราลงเครื่องเนี่ย รัฐบาลซาอุมารับเลยมารับที่สนามบินเนี่ยคืออะไรไหมคือท่านไม่เคยคิดเลยแต่ว่าการทำที่ไม่หวังผลตอบแทนเนี่ย สิ่งที่ตอบแทนเนี่ย คือพระเจ้าตอบแทนนะหรือตอบแทนสำหรับคนทำที่มีจิตใจบริสุทธิ์ วันนี้พรรคประชาชาติก็เหมือนกัน คือเราหวังจะเอา มนุษย์หรือพี่น้องเราให้หลุดพ้น จากความอยุติธรรมให้หลุดพ้น จาก ส่งมอบมรดกความยากจนจากรุ่นสู่รุ่นความยากจนจากปู่มาพ่อมาพ่อไปลูกแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะฟื้นจากความยากจนเลย เราจะต้องแก้ตรงนั้นให้ได้ ถ้าพรรคการเมืองพรรคประชาชาติไม่ทำเรื่องนั้นเนี่ย เรามีพรรคเป็นร้อยๆพรรคเราก็ไปรวมพรรคอื่นไม่ดีกว่าเหรอ อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาแก้ไข เราไม่ต้องการให้เห็นว่าลูกหลานเราอยู่ในสามจังหวัด ไม่มีที่ดินทำกิน ไม่มีที่อยู่อาศัย ต้องเช่าบ้านอยู่ เราส่งคนสามจังหวัดไปเป็นคนงานในกรุงเทพคนห้าจังหวัดไปเป็นคนงานในกรุงเทพต้องเช่าบ้านอยู่แล้วก็ต้องเช่าบ้านอยู่ต้องเช่าบ้านอยู่ อันนี้มันไม่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาได้เลย ผมเองก็อยากจะกราบเรียนว่า สิ่งต่างๆพวกนี้ พรรคการเมืองอื่น อาจจะไม่คิดมากเพราะเขาต้องการเป็นพรรคการเมือง ที่สร้างเมืองนะ เพราะการสร้างเมืองมันมีค่าเงินทอนนะ มันมีค่าถนนมันมีค่าตึก แต่พรรคประชาชาติเนี่ยต้องการสร้างคน นะเพื่อให้คนไปสร้างเมือง ถ้าคนที่ดีไปสร้างเมืองแล้วก็ไปสร้างชาติอันนี้คือ คือพรรคต้องการจะทำ ดังนั้นจึงอยากจะกราบเรียนว่า วันนี้พวกเรา เป็นพรรคของพวกเรานะแล้วที่มาวันนี้ก็ได้มาพบเพื่อจะได้มีเวลาสื่อสารสร้างความเข้าใจที่ดีแล้ว ผมคิดว่าเราต้อง ฝ่ายที่สมัครแข่งขันเนี่ย เขามั่นใจว่าเขามีพร้อมทุกอย่างนะเขามั่นใจว่าเขามีอำนาจทุกอย่าง แต่วันนี้สิ่งที่ เราจะมาเราไม่มีอะไรเรามีแต่ประชาชน แล้วเราก็จะไม่พูดกับเขาแต่เราจะไปพูดกับประชาชน นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านแซะมากนะฮะที่ให้โอกาสมาพบ ก็ ต้องคนมาพบบ่อยๆแล้วท่านอาจารย์มนอท่านฝากขอโทษด้วยนะครับ คือ เมื่อวานท่านมาทราบภายหลังก็ทราบช้าไปหน่อยท่านไปนัดหมอไว้นานแล้ว ท่านก็บอกว่าเอ๊ะเลขา ยังไม่กลับอยู่ต่อ <laughs> ผมก็กำลังจะไปถึงใกล้สนามบินก็เปลี่ยนมาแล้วการที่นัดในกรุงเทพก็คือจริงๆการเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งก็คือการไม่ตรงต่อเวลาเนี่ยคือผู้นำที่ไม่ดีนะแต่ผมต้องขอโทษด้วยบางทีเวลาไปแต่ละจุดมันงานงอกแล้วคนที่ มันบางบางเหตุเนี่ยบางทีคนเขาไม่มีอำนาจที่จะเจอเราเลยอย่างเมื่อวานไปโรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ย นักเรียนขึ้นรอเต็มเลยแล้วก็คนขับรถเขาก็พูดว่าโอ้เขาพูดวันนี้ท่านทวีจะมาพูด คนที่ไปบอกว่าที่นัดอีกที่คนรออ่าถ้าผมละทิ้งนักเรียน เด็กเล็ก <laughs> ประมาณ สามสี่ร้อยคนนะนั่งรอผมก็บอกจอดรถยังไงก็ต้องขึ้นไปเดี๋ยวพูดแค่สามนาทีก็ยังดีคือสามสามนาทีจริงๆและไอ้คนนำก็โกรธใหญ่ว่าเดี๋ยวทางโน้นจะรออันนี้นะก็ก็อยากกราบเรียนก็ขอให้อภัยด้วยถ้าเกิดมารอตั้งนานแล้วอาจจะผิดเวลานะครับ
นี่
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะ
เป็นชื่อจริง
คือเดี๋ยวเราคงมาพบกัน
แต่ทีนี้จะเหลือ
ตามหมู่บ้านตามชุมชน
นาย สิทธิ์
ตามที่จุดนัดหมายแล้วเราก็จะมาเสนอว่า พรรคประชาชาติเนี่ย
บางทีแบบในเรียน
จะแก้ปัญหา
ไม่
คือที่ผมพูดเสมอว่าแก้ปัญหาห้าอไม่เอาหนึ่งอยังไง อที่หนึ่ง คืออาหารคนต้องไม่ยากจน อที่สองคืออาชีพคนต้องมีอาชีพและอาชีพก็ต้องเป็นอาชีพที่เลี้ยงอยู่ได้ อที่สามคนต้องมีอนามัย จะมีสามสิบบาททุกโรคภาคสองที่รักษาได้ดีแล้วนะนะ อที่สี่คนต้องมีโอกาส โอกาสการเปลี่ยนสถานะของคนเนี่ยอย่างผู้ว่าพาติเมาะ ที่ปัตตานีนะเป็นผู้หญิงเนี่ยเขามีโอกาสเพราะเขาได้เรียนหนังสือเราต้องสร้างให้คนมีโอกาส อที่ห้าเนี่ยคือการลบกับทุกวันนี้การขัดแย้งอันนี้ คืออัตลักษณ์ คือวัฒนธรรม คือ อัตลักษณ์เป็นสิ่งที่ต้องให้เกียรตินะ ไม่ใช่ว่าเอาวัฒนธรรมของคน ส่วนกลางในประเทศมาเปลี่ยนให้คนมาลายูมีวัฒนธรรมเหมือนอันนี้ไม่ได้คือการทำลายอัตลักษณ์นี่คือการทำลาย ศักดิ์ศรีและบรรสู่ความขัดแย้งอันนี้คือห้าอที่ต้องมี อที่มีไม่ได้เด็ดขาดคือคือความอยุติธรรมหรือความไม่เป็นธรรมอันนี้อยากจะเรียนให้ทราบว่าอันนี้อย่างน้อยเป็นพื้นฐาน ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะในเวลาที่ ไม่นานนักก็ได้มาพบปะ แล้วก็ผมคิดว่า ถ้าเราได้สสเพิ่ม ที่เขตเจ็ด ขึ้นมาหนึ่งเขต มันจะมีค่ามากเลย คือจะไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นพรรคสามจังหวัด ก็จะเราไปขยายไปพรรคภาคใต้ตอนล่างแล้วในสมัยหน้าหลังเราเป็นรัฐบาลนะเราอาจจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งของประเทศก็ได้นะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอ ขอบคุณนะฮะขอดุอาให้องค์เอกเราประทานพรให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงประสบความสุขและสมหวังครับขอความสันติสุขจงเกิดกับทุกท่านครับขอบคุณมากครับ